สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกษมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าจะบอกว่าความสำเร็จกำหนดได้นั้น อาจฟังดูยากไปหน่อยค่ะ แต่ว่าความสำเร็จนั้นกำหนดได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ รายการ The Hero ของเราค่ะ มีผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise มาการันตีค่ะว่า ถ้าหากเป็นธุรกิจที่ใช่ อย่างธุรกิจกิฟฟารีนแล้วล่ะก็ความสำเร็จทุกอย่างย่อมเป็นไปได้ค่ะ วันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราขอต้อนรับคุณสุชานันท์ใจกว้างค่ะ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ชีวิตของท่านจะเข้มข้น และมีกลยุทธ์ในการสร้างธุรกิจอย่างไรนั้น ไปรับชมบนเวทีพร้อมๆกันเลยค่ะ
สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร
ก่อนอื่นก็ต้องขอเสียงตบมือขอบคุณที่ผู้ที่เปิดโอกาสให้ขึ้นมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติพี่เล็กสุรพลนะ และก็นะก็ต้องขอพลังเสียงปรบมือดังๆให้กับไดมอนด์แกนนะฮะที่มานั่งอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านด้วยนะขอพลังเสียงปรบมือท่านด้วยนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้บริหารในห้องนี้ทุกท่านและก็ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะสุชานันท์ใจกว้างผู้บริหารตำแหน่ง Exclusive Paradise เขาบอกว่าชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ถามว่าเราเลือกที่จะเป็นได้ใช่ไหม นะวันที่เราเราเกิดมาบอกได้เลยว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดเป็นลูกคนจนหรือคนรวยแต่ถามว่าวันที่ เขาอุ้มท่านออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละท่านถึงจะรู้ทันทีว่าใครเป็นคนอุ้มเราออกจากโรงพยาบาลเหมือนกันนะเราไม่มีทางรู้แน่นอนแต่พอรู้อีกทีหนึ่งอ่ะพ่อเราเป็น ลูกชาวไร่ชาวนาเป็นคนรับจ้างแม่เราเป็นลูกชาวไร่ชาวนารับจ้างแต่ถามว่าเสีย เสียเสียใจไหมไม่ได้เสียใจอย่างน้อยที่สุดเรามีความรู้สึกว่าเราได้เกิดมาครบสามสิบสองประการโอเคแล้วนะนั่นนอกเหนือนั้นเหลือที่เราต้องสร้างเองนะวันที่เกิดมาถามว่าในชีวิตวัยเด็กไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเรียนนะฮะใครที่มีโอกาสได้ อยู่ในอ้อมอกพ่อแม่ที่มีธุรกิจ หรือว่ามีฐานะความร่ำรวยถามว่าเขาก็คงโชคดีที่จะได้เรียนสูงๆเพราะอะไร เพราะว่าพ่อแม่เขาส่งได้แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีก็แล้วแต่ว่าเขาจะเรียนได้แค่ไหนนะบางคนถามว่าเกิดมาก็เหมือนกันนะเรียนสิบสองปีเพื่อให้จบมสาม สิบห้าปีเพื่อให้จบมหก สิบเก้าปีเพื่อจบปริญญาแต่สุดท้ายถามว่าเขาไปไหนเขาก็มาต้องทำงานเหมือนกันมันเป็นวงเวียนชีวิตมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่ทุกคนต้องเป็นเช่นนั้นเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีพ่อแม่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือกิจการแน่นอนที่สุดไม่ว่าท่านจะจบปศูนย์หรือด็อกเตอร์ สุดท้ายต้องมาเป็นลูกจ้างก็ไม่ต่างอะไรนะเขาบอกว่าคนรวยนะชีวิตถูกกำหนดโดยผู้อื่นจริงไหมจริงเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้ไม่ได้มีพ่อแม่เป็นเจ้าของกิจการนี่ เราก็มาเป็นลูกจ้างเขาเราก็ถูกถูกกำหนดนะเขาบอกว่าเหมือนลิงตัวเนี้ย ถามว่าชีวิตโดยธรรมชาติของเขาเขาอยู่ป่าเขาต้องกระโดดโลดเต้นเขาต้องโลดโผนต้องหากินด้วยตัวเขาเองแต่พอวันหนึ่งเมื่อเขาถูกจับมานั่งในกรงถึงเวลามีพวกเราไปชมแล้วให้เสร็จให้อาหารเขาให้ผักให้ผลไม้เขากินถูกไหมเราก็ไม่ต่างกันกับเขาหรอกเหมือนมนุษย์เงินเดือนถึงเวลาปุ๊บไปทำงานเช้าตอกบัตรเข้าเย็นตอกบัตรออกเช้าตอกบัตรเข้าเย็นตอกบัตรออกเมื่อเราเรียนจบมาถูกไหมฮะพอสุดท้ายสิ้นเดือนเราได้เงินเดือน มันก็เป็นปกติธรรมชาติก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นเลยมานะเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะเคยเป็นเด็กนะเด็กสุโขทัยนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเดาว่าอายุเท่าไหร่นะ ถามว่าชีวิตในวัยเด็กไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ว่ามันมีที่มาของความขยันวันนี้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรมันเกิดจากสาเหตุวันหนึ่งเราอยากกินขนมแล้ววิ่งไปขอเงินแม่แต่แม่ไม่มีให้ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเราถึงไม่ได้ล่ะ แล้วเพื่อนทำไมได้นะเพราะเรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหากินเองแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะความเป็นเด็กเราก็ทำมารับจ้างบ้างอะไรบ้างไปตามชีวิตปกตินะแต่ว่าในหมู่บ้านมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ ทุกคนจะเห็นที่บ้านจะมีคนตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วก็ออกไปทำงาน ตอนเย็นสองทุ่มสามทุ่มกลับบ้านเป็นอย่างนั้นเป็นประจำถามว่าขยันไหมคนที่บ้านตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้ากลับบ้านสองสามทุ่ม ขยันมาก ไปทำรับจ้างตัดเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวปลูกถั่วอะไรก็ว่าไปนะแต่ทุกครั้งที่มีการเสียชีวิตมันจะมีการเรี่ยรายเงินทำศพ เราเริ่มคิดว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมคนที่บ้านเราถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยู่ที่นี่ เราคงเป็นเหมือนเขาแน่นอนคงไม่ต่างก็เลยตัดสินใจนะตัดสินใจออกจากบ้านมาอยู่กับพี่สาวที่พัทยานะด้วยความที่พี่สาวก็แก่อ่อนกว่ากันแค่ปีเดียวนะท่านก็ไม่ได้มีเวลาอบรมสั่งสอนแต่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสตินะหน้าตาอย่างนี้มีสตินิดนึงนะ ก็คือว่าเราถึงเราเป็นลูกไม่ใช่ลูกคนรวยนะแต่ว่าเราก็จะบอกกับตัวเองเสมอว่าถึงเราไม่ใช่ลูกคนรวยแต่เราจะไม่ทำร้ายนามสกุลตัวเองเด็ดขาด เพราะอะไรเพราะว่าที่เมืองพัทยามันเป็นจุดศูนย์รวมมีทั้งดีและเลว บางคนดีก็ชีวิตก็รุ่งบางคน เลือกทางเดินที่ผิดเขาก็ไปนะชีวิตก็ตกต่ำไปนะเราก็จะบอกตัวเองไอ้สิ่งที่ร้ายที่สุดนี่แหละนะ กินเหล้าสูบบุหรี่นะฮะกินเหล้าสูบบุหรี่แต่ตอนนี้เลิกแล้วนะฮะเลิกแล้วไม่ได้กินแล้วนะฮะก็นะนี่คือก็ทำเงี้ยจนกระทั่งก็ไม่มีอะไรมากก็ทำไปเรื่อยเฉยนะเหมือนเรามาทำงานคนเรามาออกจากบ้านก็ไม่ต้องมาทำงานแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามาทำงานเราก็มามองเอ๊ะ ยิ่งอยู่นานไปเรายิ่งทำงานยิ่งเป็นลูกจ้างเห็นรุ่นพี่ที่เขา ออกจากงานอายุมาก เฮ้ยเขาไปเป็นคุณตาเขาไปเป็นคุณยายบางคนก็ลำบากบางคนก็สบายแต่ส่วนใหญ่จะลำบากเพราะอะไรบางคนไปออกวงเวียนชีวิต ออกสกูปชีวิตเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ย เราจะมาปล่อยชีวิตไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะเริ่มโตแล้วเริ่มเริ่มคิดเห็นเพื่อนอยากเห็นเพื่อนมีอะไรเราก็อยากมีเหมือนเขามั่งเริ่มคิดแล้วนะเริ่มคิดเริ่มคิดแล้วเราก็เริ่มมามองว่าถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปนะเป็นลูกจ้าง สุดท้ายก็ต้องลำบาก เพราะว่าเขาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมถามว่ามนุษย์เงินเดือนคำว่าเงินเดือนเขาให้กินแค่เดือนเดียวเขาไม่ได้กินทั้งปี ใช่ไหมบางทีไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะสุดท้ายต้องพึ่งอาหารญี่ปุ่นนะ ใครเคยเป็นบ้างฮะสุชานันท์เป็นประจำเลยนะก่อนจะถึงนะต้นเดือนลันลาอุ้ยมีเงินนะแต่พอไปปลายเดือนกลางๆเดือนนี้เริ่มหน้าแห้งนะเริ่มพึ่งนะชามสมัยก่อน ห้าบาทแต่เดี๋ยวนี้หกบาทนะเราก็เริ่มมองแล้วเอ๊ะทำไมอ่ะถ้าอย่างนั้นเราลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนถามว่าแล้วเรามามองดูว่าเอ้าแล้วคนรวยล่ะคนรวยทำไมเขาถึงรวยแล้วเขาทำตัวแบบไหนเขาถึงรวยนะเราก็มาดูว่าเฮ้ยคนรวยนี่เราเห็นเขาลำบากนะ เขาทำงานเยอะมากเขาทำนู่นทำนี่ทำทำบางคนเชื่อไหมว่านอนและตื่นในวันเดียวกัน ถามว่านอนและตื่นในวันเดียวกันหมายความว่ายังไงนอนหลังเที่ยงคืนตื่นหกโมงเช้าเขาลำบากมากแต่บางคนเพื่อนเรานอนสองวันตื่น หลังหลังก่อนก่อนก่อนเที่ยงแล้วก็ ตื่นตีตีตื่นหกโมงเช้าใช่ไหมก็สองวันตื่นใช่ไหมนั้นเราก็เริ่มมองแล้วเฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ต้องทำงานให้มากขึ้นต้องยอมลำบากนะต้องยอมลำบากโดยการที่เราก็อยากสบายเหมือนเขาเพราะว่าเรามองดูแล้วเฮ้ยคนรวยเขาสบาย สุชานันท์ก็อยากรวยด้วยความที่อยากรวยนะฮะก็ เพิ่มเลยนะถามว่าเพิ่มเลยหวังจะรวยแต่มันไม่รวยมันซวยเป็นหนี้เกือบห้าแสนบาทพลิกจากคำว่าลูกจ้างมาเป็นเจ้าของกิจการและทำงานวันเดียว ห้าถึงหก อย่างในชีวิตประจำวันเป็นช่างถ่ายรูปขายของเงินผ่อนปล่อยเงินกู้ขายหวยใต้ดินวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ และก็ ทำนวดแผนโบราณ คุณรู้ไหมสิ่งที่ โชคดีที่สุดไม่เคยเอารัดเอาเปรียบพวกเรานั่นคือเรื่องเวลาคนจนคนรวยมีเวลายี่สิบสี่เท่ากันท่านว่าจริงไหม แต่ถามว่าคนรวยเอาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงไปทำอะไรบ้าง เขาทำงานเขานอนเขาบอกเศรษฐีนอนบัณฑิตนอนสี่เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปด ที่เหลือไม่ต้องพูดถึงนะฮะใช่ไหมฮะ เราก็ไม่เราก็ทำไงในเมื่อมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจัดสรรเวลาได้แต่เวลาที่เอาไปมากที่สุดคือการทำงานของบริษัททัวร์เป็นบริษัททัวร์นวดแผนโบราณมี มีมนุษย์เงินเดือนด้วยกันสองร้อยกว่าชีวิตมีทัวร์จองหูเยอะมากทำงานตั้งแต่ห้าโมงเช้าเลิกเที่ยงคืนทุกวันนะฮะทำอย่างนั้นทำมาแล้วก็เริ่มทำงานส่วนเวลาที่เหลือเอามาทำงานอีกห้าอย่าง เราจัดสรรเวลาได้นะฮะนอนก็จะนอนอย่างเงี้ยลุยไปแต่ถามว่าทำไมแทนที่มันจะรวยมันไม่รวยมันกลับซวยเป็นหนี้เกือบห้าแสนเมื่อเจอพิษเศรษฐกิจเล่นงานเมื่อเจอโรคบัตรซาเข้ามาในเมืองพัทยาประเทศไทยกลายเป็นเมืองปิดเขาบอกคนไทยนะคนไทยห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเมื่อปลายปีสี่ห้านะฮะโดนเต็มเต็มเลยนะเป็นหนี้ถามว่าเป็นหนี้เราต้องจ่ายเขาไหม แต่ไปทวงลูกหนี้มันบอกว่าไม่มีไม่จ่ายไม่มีให้ไม่โกงไม่หนีไม่มีให้อู้ ฆ่ามันให้ตายมันก็ไม่มีให้ฆ่ามันเราติดคุกไหมล่ะ สุดท้ายไม่คิดอะไรมากคิดเรื่องเวรกรรมอย่างเดียวนะ วันนั้นวันที่สิบสามมกราคมสี่หกเป็นวันเกิดของตัวเองหลายๆคนถามว่าไปทำบุญล้างซวยไปทำบุญวันเกิดแต่สุชานันท์ทำบุญล้างซวยครับ ล้างซวยอะไรอยู่ดีๆเป็นหนี้เกือบห้าแสนบาทคุณว่าไม่ซวยอะไรเกิดขึ้นนะก็ไม่ได้สนใจมากนะก็ทำไปนะแต่คุณเชื่อไหมวันนั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองโดยที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนนะก่อนอื่นนะก็ต้องขอพลังเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ เพราะท่านคนที่เปิดโอกาสให้กับคนไทยทั้งประเทศหนึ่งในนั้นคือสุชานันท์ใจกว้าง นะแต่เราไม่รู้จักกิฟฟารีน แต่มาเจอบริษัทกิฟฟารีนหลังจากที่มาเจอบริษัทกิฟฟารีนชีวิตมันเปลี่ยนไปนะฮะเปลี่ยนไปหมดเลยนะและก็บุคคลอีกสองท่านที่จะลืมไม่ได้เลยท่านคือต้นตระกูลสูงสุดนะ Diamond Grand คุณสำอางและคุณวิรยุทธ์ล่อเอี่ยม ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตานะให้ความรู้ทุกอย่างนะหลายๆท่านก็มาก็จะโดนเคาะอาเคาะหัวหน่อยเดี๋ยวยอดตกนะฮะใครกลัวยอดตกไปให้ท่านเคาะนะและวันที่เจอนะถามว่าเราเจอกับผู้ชายท่านนี้นะไปทำบุญล้างซวยแต่สองท่านนี้ท่านไปทำบุญ อะไรเราก็ไม่ทราบนะแต่ท่านทำผิดเราทำถูกเราก็ไปบอกว่าพี่พี่ทำผิดแล้วนะนะฮะเราก็ไปบอกท่านนะท่านแรกนะเป็นยายทีมนะ คุณธนวัฒน์วงศ์คุณอนุสรณ์ไดมอนด์แกนภาคตะวันออกนะ และอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณหญิงเกวลินมงคลวัฒน์นะแม่ทีมนะสองท่านนี้เป็น แต่ถามว่าวันที่ไปเจอท่านเรามองเป็นความยุ่งยากเรามองเป็นความวุ่นวายในชีวิตหลังจากที่เราไปบอกท่านท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้ของขวัญเราก็บอกคนไม่รู้จักให้ของขวัญอะไร นะฮะสุดท้ายเชื่อไหมของขวัญที่ท่านเอามายื่นให้ แคตตาล็อกสีฟ้าฟ้า
คุณผู้ชมคะคุณสุชานันท์ได้บอกกับเราไว้ค่ะว่า การมีเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเจน จะนำพาไปสู่ชัยชนะได้ง่ายขึ้นค่ะ และในช่วงหน้าค่ะ ท่านจะมาบอกเทคนิคการเดินทางสู่ความสำเร็จ หากเดินอย่างมีวินัยนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ